นะครับผม โกโกวาผมมีสึมิดาหรือเปล่า อุ้ยนิ่งนิ่งนิ่งไว้ อุ้ยเพื่อนแตกเพื่อนแตก อย่าขยับ ค่อยๆไปค่อยๆไป อย่าขยับ อุ้ยมันคนมันตายเรื่อยๆเลยตอนนี้ อย่าขยับ โอเคไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โหคนตายต่อหน้าต่อตา เย้ย กดปุ่ม สวย โอ้เกมมันกดดันมากเลยครับ easy easy แม่ โหแล้วตอนนี้ครับด่านที่2บอกว่าเก้าอี้ดนตรีครับเก้าอี้จะเคลื่อนที่ไปรอบๆแบบสุ่มเก้าอี้บางตัวจะชำรุดมองอย่างระมัดระวังนะครับก็เก้าอี้ดนตรีง่ายๆครับผมเพลงหยุดเมื่อไหร่เรานั่งเก้าอี้ได้เลยครับไม่ยากไม่ยากหรือเปล่า ผมมีเก้าอี้พังด้วยครับ